I did it for you, for you.
On and on ก็คือมันวนซ้ำไปซ้ำมาเจ็บซ้ำไปซ้ำมาไปอย่างนี้เรื่อยๆ
อืมอืม I can feel it, yeah.
สวัสดีค่ะ ช่อง Easy Eddy กลับมาแล้ว วันนี้เราก็จะมาอัปเดตน้องแพทริกหลังโชว์เต้น โชว์ร้องในช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สาม แล้ว ทำออกมาได้ดีมากๆ ทั้งร้องทั้งเต้น จนครูพี่เน่เอ่ยปากชมกันเลย แถมออกมาอธิบายความหมายให้พี่เน่ฟังด้วย หลังจากคลิปออกมาให้แฟนชื่นใจไม่นาน ทางรายการก็ปล่อยคลิปแบบโฟกัสน้องแพทริกเดี่ยวๆออกมา บอกเลยคือดีมากๆ รายการช่วยดันสุดคลิปเต็มว่าสุดยอดแล้ว มาดูคลิปนี้แล้วขนลุก แพทริกมีของมากๆค่ะ เรามาส่องคอมเมนต์ต่างชาติหลังดูคลิปน้องแพทริกกันนะคะ คอมเมนต์แรก แพทริกไม่เพียงแค่หล่อ แต่ยังเป็นคนเก่งอีกด้วย เขาเป็นนักร้อง นักเต้น นักแต่งเพลง นักแสดง เป็นคนตลก หวังว่าเขาจะได้เดบิวต์นะ คอมเมนต์ที่สอง แพทริกมีความสามารถทั้งในการร้องการเต้นเหมือนดวงดาวที่ส่องแสงอวดให้เขาด้วย คอมเมนต์ที่สาม คอมเมนต์นี้บอกว่า ดูของพวกเขาทำให้ฉันเชื่อว่าเนเน่และแพทริกทำงานหนักที่สุดโดยไม่บ่น แม้ว่าพวกเขาจะร่วมมือกับคู่หูที่เข้มงวดมาก สอนด้วยครูที่เข้มงวดเช่นซานต้า แพทริกและนายต้องสนุกมากๆ และน่ารักมากๆที่จะได้อยู่ทีมเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขามีเสน่ห์ดึงดูดฉันมาก ฉันไม่สามารถละสายตาจากเขาได้ การร้องการเต้นทักษะของเขา ตรงประเด็นการแสดงออกทางสีหน้าของเขาก็เช่นกันคุณก็รู้ว่าฉันหมายถึงอะไร อีกคอมเมนต์หนึ่ง ยอดดูคลิปโฟกัสของแพทริกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันภูมิใจในตัวเขามาก อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ว่า แพทริกเขามีความสามารถจริงๆ ไม่ใช่แค่หน้าตาดี เขามีพรสวรรค์ในการร้องการเต้น เขามีทุกอย่าง ดังนั้นเขาจึงสมบูรณ์แบบในฐานะไอดอล ฉันจะสนับสนุนเขาหลังจบช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ แพทริกดูสมบูรณ์แบบมากจนรู้สึกเหนือจริงภาพที่สวยงาม การร้องเพลงที่น่าประทับใจ ทักษะการเต้นที่ดี และฉันพนันได้เลยว่าเขาจะดีขึ้นไปอีก เมื่อการแสดงดำเนินไป อย่างที่ mentor เติ้งเฉาได้กล่าวไว้ว่า แพทริกสมควรได้รับตำแหน่งในรอบ สิบเอ็ด คนสุดท้าย ฉันหวังว่าทุกคนจะเห็นสิ่งที่ฉันเห็นแล้วโหวตให้เขานะ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าแพทริกคุณมีออร่าของศิลปินมาก เราเห็นบางสิ่งที่พิเศษในตัวคุณ คุณแสดงให้เห็นว่าเด็กอายุ สิบเจ็ด สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ รักคุณตลอดไป มาดูคอมเมนต์นี้กันค่ะ Oh my god Oh my god Oh my god แพทริกดูสุดยอดมาก ในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้ฉันเห็นสมาชิกคนอื่นทำการเคลื่อนไหว มันไม่ได้มีผลเหมือนกับที่เขาทำฉันโดนไฟ มุมนี้ดวงตาเขาร่างกายเขา คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าแพทริกสมควรได้รับการยอมรับมากขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาควรเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด สมาชิกของช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด คอมเมนต์นี้บอกทุกครั้งที่ฉันเห็นเนเน่และแพทริกแสดง ฉันรู้สึกภูมิใจมาก และในการแสดงครั้งนี้ฉันรู้สึกประทับใจมาก ฉันร้องไห้ แพทริกต่อสู้จริงๆ เพื่อให้ได้อยู่กลุ่มนี้ ฉันรู้สึกนะ กับเพื่อนของมิกะคนนั้น ฉันชอบมิกะ เขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนและน่ารัก แต่เขาก็เป็นเพื่อนอีกคนเหมือนกัน ฉันแค่อึดอัดที่ได้ดูเขาโดยเฉพาะตอนที่แพทริกเข้ามาในกลุ่ม แทนที่จะเป็นมิกะ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าสิ่งที่ฉันเห็นเขาทำได้ดีมากๆ การเต้นของเขาด้วยท่วงท่า ลมหายใจของเขาทำให้ฉันรู้สึกได้ถึงความน่าทึ่ง และลึกซึ้งที่เขาแสดง โอ้ไม่ ฉันรู้สึกประหลาดใจอย่างมากกับเขา ฉันแพ้การแสดงก่อนหน้านี้ แต่ครั้งนี้เป็นเวลาสองสัปดาห์แล้ว ฉันจะได้เห็นอะไร ฉันเห็นเด็กผู้ชายอายุ สิบเจ็ด ที่ทำตามความฝัน คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าแพทริกมีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุด และเหมาะสมที่สุดที่จะได้เดบิวต์หลังจากนี้ ฉันได้ดูรายการนี้มาระยะหนึ่งแล้ว ฉันพูดมันออกมาจากใจ คอมเมนต์ต่อมาแพทริกหล่อมาก เสียงดีมาก เต้นเก่งมาก สายตาที่สื่อสารมันทำให้ฉันติดเพลงเศร้าด้วยอารมณ์ที่ดี ฉันจะสนับสนุนคุณ คอมเมนต์บอกว่า เรดิโอคือการแสดงที่ฉันชอบที่สุด และแพทริกเตะตาฉันมากที่สุด ฉันได้ยินมาว่าเขาเป็นนักแสดงและฉันสามารถเห็นสิ่งนั้นในการแสดงของเขา ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกถึงเพลง แพทริกเก่ง ฉันจะโหวตให้คุณ คอมเมนต์ต่อมา บอกตามตรงว่าฉันเห็นช่วงเพราะนาย แต่เพราะฉันเห็นแพทริก ฉันรู้สึกว่าเขาแสดงในซีรีส์ The Gifted ฉันรู้สึกกับเขาอย่างหนัก เขามีความสามารถมาก ฉันเริ่มโหวตให้เขาตั้งแต่ครึ่งหลังตอนที่หนึ่ง ฉันชอบเขามาก ฉันจะสนับสนุนเขา แพทริกและนาย คอมเมนต์ต่อมา แพทริกมีความสามารถมาก เสียงดีและเร่าร้อน แต่แพทริกไม่มีฐานแฟนคลับในจีน ดังนั้นโปรดโหวตให้เขาด้วย แฟนจีนและแฟนอินเตอร์ นี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่เหล่าแฟนๆต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นและชื่นชมน้องแพทริก แอดนำมาแปล และเอามาฝากเพื่อนๆให้ชมคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วเมมมาคุยกันในช่องของเรานะคะ คลิปนี้มีฝากประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ